พลตรีหม่อมหลวงปวีจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ส่งมอบงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 ให้กับผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลสร้อยพร้าวและตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ได้แก่งานขุดลอกแหล่งน้ำหนึ่งแห่ง งานขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลหนึ่งแห่ง และงานซ่อมแซมเส้นทางผิวจราจรลูกรังหนึ่งเส้นทาง เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชน มีแหล่งน้ำอุปโภคบริโภค และมีเส้นทางสัญจรได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งได้จัดกิจกรรมจิตอาสา มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนจำนวน 200 ผืน มอบถุงยางชีพและผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ป่วยติดเตียง 5 ราย ซ่อมปรับปรุงบำรุงระบบไฟฟ้าภายในบ้านผู้ยากไร้จำนวนหนึ่งหลัง ซ่อมปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่างภายในป้อมยามทางเข้าหมู่บ้าน ซ่อมปรับทางและบริการตัดผมฟรี เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และผู้บัญชาการทหารสูงสุด
แบบบาดาลใต้ดิน บาดาล ไม่ได้มีที่เราไปขุด
ที่หม่อมหลวงปวีจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2
ให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพ
เอาเรื่องไปให้นะ เลือกงานให้เราด้วย ผมไม่ด้วย เยอะ หน้าผมไม่ไง ไม่ได้หรอก ผมไม่เลย ดีครับ
ไม่เห็นไม่เป็นไรไม่ หมายถึงว่ายังไงไม่เห็นนี่คือ
1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ
ลมครับ แต่ก่อนนั่ง